อาจารย์บอกว่าไม่มีคำว่าฟลุกสำหรับคนที่มีพระกริ่งปวเรศไว้ในครอบครองบูชานะครับ เพราะการสร้างพระกริ่งปวเรศแต่ละวาระนั้นจะสร้างให้กับคนชั้นผู้นำเท่านั้นนะครับ และส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ไม่ได้ออกมาสู่สายตาของประชาชนทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับทุกคน ยิ่งเป็นเนื้อทองคำนะครับ ยิ่งไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสได้พบเจอด้วยซ้ำนะครับ การเช่าหาบูชาจึงจำเป็นนะครับที่จะมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน อัปเดตพระเครื่องเมืองไทยติดตามช่องผมไว้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมได้ นำพระกริ่งปวเรศนะครับสร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงที่ 5 นะครับกรอบที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นกรอบ ทับทิมที่ฝังอยู่เห็นขณะนี้ทับทิมไพรินหรือเป็นบุตราคำนะครับล้อมเพชรนะครับเป็นพระแท้ ที่สร้างมาเป็น ที่หาดูหาชมได้ยากนะครับเพราะเขาจะสร้างไว้แต่ ท่าน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นที่มีครอบครองครับ คนประชาชนธรรมดาจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยวันนี้ผมได้นำแพร่ภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับได้รับชมกันว่าเป็นประวัติของพระกริ่งปวเรศนี้หาดูหาชมได้ยากครับ ที่เห็นนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำ โรงเงิน มีเงินได้ผสมทองคำนะครับเฉพาะ พลอยที่ล้อมไว้ในกรอบพระนะครับ 3-4 หมื่นยังซื้อไม่ได้นะครับเป็นพลอยแท้ทับทิมแท้เป็นบุตราคำ เป็น เขียวมรกตพวกนี้นะไพรินของแท้หมดที่เห็นอยู่ขนาดนี้ที่ฝังนะครับจะล้อมเพชรกรอบล้อมเพชรเฉพาะกรอบอย่างเดียวก็ราคาประเมินไม่ได้แล้วนะครับพระชุดนี้ถ้าท่านใด สนใจหลังไมค์นะครับสอบถามได้หลังไมค์เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ พระนี่แท้และผม ก็มีอยู่ที่ในภาพที่เห็นอยู่นะครับผมมีอยู่ครับถ้าสอบถามหรือนึกชอบใจอะไรก็สอบถามได้นะครับเป็นพระกิ่งที่เป็นยอดพระเครื่องเลยครับที่หายากจริงๆน้อยคนครับที่จะเห็นครับน้อยคนผมได้นำภาพมาแพร่ ภาพให้ท่านผู้ชมทับทิมนะครับพระองค์นี้เป็นทับทิมนะครับที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะ นี่เป็นมรกตนะครับมรกตแท้ล้อมเพชรนะครับท่านดูนะในหลังกรอบพระแต่ไม่กรอบนี้ไม่กล้าสามารถเปิดได้นะครับเพราะผนึกไว้แน่นมากครับเพราะไม่มีที่เปิดครับ นี่ไพรินนะครับไพรินก็มีนะครับไพริน เป็นทองคำแท้และส่วนมากบางองค์เป็นเนื้อทองสามกษัตริย์คือ ทั้งนาคทั้งเงิน ทั้งทองนะครับ ในองค์พระองค์เดียวหาดูหาชมได้ยากวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครสนใจหลังไมค์นะครับ โทรเบอร์โทร 0946204471 ครับ โทรมาได้เลยวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ